เอออ้าวอย่าเพิ่ง
พี่ดิวจะขึ้นมาครับ
อะไรอะไรอะไร
พี่ดิวจะขึ้นมา
อะไรก็ขอขึ้นไปก่อนนะห้ามเราขึ้นอย่างนี้ได้ไงขึ้นได้ไหม
พี่ดิวขึ้นมานะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ชายสายรหัสของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออเออกี้ต่อไหมกี้ต่อกี้ต่อกี้ต่อ
พี่ดิวสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้แต่งตัวมาเพื่อลดอายุโดยเฉพาะ
พี่ดิวสวัสดีครับ
เออฉันรู้แล้ว สวัสดีอยู่สองสามรอบ
สวัสดีครับ
เอออีกสามรอบนี่เบญจางคประดิษฐ์พอดีเลยนะเนี่ยคนนั่นไม่ใช่พระ
งั้นกราบสามครั้งครับ
เออนั่นล่ะ ร้องเพลงเลยไหม
ร้องเพลงเลย
ดู ดูดูสังเกตหน้าตาซาวยังไงทุกคนดูครับหันไปนี่คนนี้คือรับงานสองงานซ้อนกันวันนี้
อ๋อ
เออ โอเค
ร้องเลย
ร้องเลย
เพลงนี้
ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว
ไม่ไม่พูดละ
ร้องเลยมา
ขี้เกียจพูดละ
ได้ได้
ร้องเลยดีกว่า
ทุกคนกรุณามองข้างบนอย่ามองข้างล่างผมนะครับ
ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร ใคร จะเข้าใจ และคงไปและคงเข้าใจตามที่เห็น
คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย
ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่ได้นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันอย่างทั่วไป อ่ะพี่ร้องไห้ แต่อย่างน้อย เธอที่เข้าใจ แม้จะไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้
คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยเรื่องที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย
รักเมื่อคนรักก็สุขหัวใจ
เข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
คำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเมื่อคนรักก็สุขหัวใจ
เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ โลกนี้
ขอบคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
แกคิดอะไรกับฉันหรือเปล่า
กำลังคิดอยู่เนี่ย
มาพูดแบบเนี้ย ฮะ
แล้วเราหันหลังให้กันนะครับ
แกหันหลังให้ฉันไม่ดีฉันไม่ชอบ
งั้นหันหน้าเข้ากันก็ได้ครับ
หันหน้าหันหน้าก็รู้สึกไม่ปลอดภัยหันหลังไม่ได้เหมือนกันเออ น้องเดี๋ยวก่อนก่อนจะเข้าเรื่องเข้าราวอะไรกันมากมายน้องแอมเห็นรถคันนู้นไหม
ครับผม คันไหนครับ
อ้าวนิสสันมาร์ชสีเขียวนั่นไง
อ๋อสีเขียวครับสีเขียว
อ่า อ่าอ่า
ไม่ไม่พอดีว่าเห็นอะไรเป็นสีเขียวไปหมดก็เลยแบบ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
โอ๊ย
เห็นล่ะ ไม่ล่ะ
เป็นอะไรเนี่ย จะบอกว่าคันนู้นเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จริงเหรอครับพี่
ถูกต้อง
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่แกต้องซื้อสินค้าครบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก่อนแกถึงจะน้องแอมถึงจะเอาคูปองเนี่ยมาหย่อนแล้วก็หยอดนี่วันที่สิบนี้วันที่สิบนี้หมดเขตแล้วนะคูปอง
อ๋อ วันที่สิบหมดเขตแต่ว่าเราจะไปจับฉลากวันที่
ใช่ สิบสาม
สิบสาม
ใช่วันนั้นพี่รุธมาด้วย
แอมก็มาครับ
มาเหรอ
มา
แล้วพี่อ่ะ
พี่ดิวพี่ดิวมาสองครั้งแล้วพอแล้วอย่าอย่าแย่งงานน้องเลยแค่นี้น้องก็ ไม่ค่อยมีตังค์
ไม่ไม่บางทีพี่ก็อยากจะมาดูน้องอยากจะมาเทรนน้องอยากจะมาเออทำอะไรเพื่อนน้องอีกครั้ง
ก็ได้ก็ได้แต่ว่ามาดูเฉยๆนะครับ
ลงไปป่ะลงไปป่ะลงไป
เดี๋ยวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมาไปดีให้พี่ดิวครับ
แกจะไปบอกเขาทำไมว่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นเซอร์ไพรส์เออเออ
เอาเหรอ ไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้ว
เออไม่เซอร์ไพรส์เลย
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้ว
เอาปรบมือให้น้องแอมหน่อยแล้
แล้วก็เจอกันนะครับขอบคุณครับ
ว